ถึงวันนี้การเดินทางของศิลปินในสเปค พระเอกในดวงใจ ไหมไทยใจตะวัน มาถึงชุดที่ สาม Welcome to ทำนา ด้วยกำลังใจที่ทำให้ทุกก้าวย่างที่เหน็ดเหนื่อยผ่านไปด้วยดี
โปรดรับไว้ในความคิดทอด เคลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอได้โปรดรับไว้
นั่นคือเพลง
ในความคิดทอดเคลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ
เหนื่อยจังอยากฟังเสียงที่คุณชื่นชอบขณะเดียวกันในอัลบั้มนี้ยังบรรจุอีกหลายเพลงดังเช่นเพลงนี้ดาวมีไว้เบิ่ง
ยามเหนื่อยจัง อยากฟังเสียงใจแต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง
และสองเพลงนี้แล้วไผสิฮักอ้าย
หลับตาฝันอายจังได้กอดเจ้าบ่มีใจ
และเพลงคือเจ้าเท่านั้น
แล้วภายนอสิหักอายก็แค่ผู้ชาย ที่ต้นทุนต่ำอย่างนี้คือเจ้าเท่านั้นที่คอยผลักดันให้สู้
ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในอัลบั้ม Welcome to ทำนาของไหมไทยใจตะวันทุกแผงวันนี้หรือโหลดไว้ในมือถือได้ที่ดอกจันหนึ่ง
คือเจ้า เท่านั้น ที่เป็น รางวัลให้ หวัง อายทำไปค้างคาใจเรื่องใดหนอ
สอง สามเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
ตอน